สวัสดีครับ Carcamkorea dot com ครับวันนี้จะมารีวิวตัว Thinkware F เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เป็นการ unbox นะครับว่าอุปกรณ์ที่มีให้จะมีอะไรบ้างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือจะมีส่วนของ สามกล่องนะครับ จะมีกล้องหลังนะครับ แล้วก็กล้องหน้า แล้วก็ส่วนของสายที่ต่อเข้ากับฟิวส์รถนะครับ เดี๋ยวมา unbox กันทีละอย่างนะครับ ผมจะ unbox ส่วนของสายให้ดูก่อนนะครับ สายที่ใช้จะใช้ต่อเข้ากับฟิวส์นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับของลูคัสนะครับ ที่ต่อเข้ากับสายสามเส้นมีสาย เอ ซี ซี แล้วก็สายแบตเตอรี่ แล้วก็สาย ground นะครับ ให้กล้องบันทึกขณะจอดได้นะครับ accessory เข้ามาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองกรีดดูได้เลย นี่นะครับเขาจะมีส่วนของ manual การติดตั้งนะครับผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็จะพันเข้าขาขาขาฟิวส์แล้วก็จำว่าในส่วนของฟิวส์ได้เลยนะครับ สายที่ให้มาก็จะมี สามสีนะครับ คล้ายๆกับของลูคัสหัวจะมีขีด ตรงกลางนะครับ แล้วก็ จะมีอยู่สามเส้น ก็สีดำก็จะต่อเข้ากับส่วนของ ground นะฮะ อันนี้เป็นสีดำน็อต ground นะครับ แล้วก็ขันเข้าไป ส่วนสีแดง แต่สีจะสลับเส้นกับสีสลับเส้นกับสายของลูคัสนะฮะ อันนี้แบตเตอรี่จะเป็นสีแดง ครับ แล้วก็ เอ ซี ซี จะเป็นสีเหลืองนะฮะจะเขียนไว้เลยนะครับ นี้อย่าต่อผิดนะฮะ ถ้าต่อผิด ก็จะไม่ทำงานในส่วนของ Parking Mode จะมีฟิวส์ป้องกันให้หนึ่งอันนะครับ มีฟิวส์ส่วนของ fuse box อย่างนี้หนึ่งอัน โอเค จบในส่วนของสายนะครับ ต่อไปมาดูส่วนของกล้องหลังเขานะฮะ อันนี้เป็นส่วนของกล้องหลังเขา จะใช้กับรุ่น F เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ จะเป็นกล้องหลังความชัดระดับ Full เอช ดี นะครับ เดี๋ยวลองเปิดกล่องดูฮะ เขาจะมีสายมาให้นะครับ ยาวหกเมตร แล้วก็ จะมีส่วนของตัวกล้อง สายที่ให้มาจะเป็นหัวเหมือน เอ่อ มินิ หัวเป็นเหมือนมินิไมโคร ยู เอส บี นะครับ สองฝั่งเหมือนกัน นะครับ ยาวประมาณหกเมตรนะฮะ ก็คือพอสำหรับ รถ เอส ยู วี หรือรถซีดานอะไรสบาย รถตู้ได้นะครับ ไม่มีปัญหา มาดูในส่วนของตัวกล้องกันครับ ตัวกล้องนี้เป็นความชัดระดับ Full เอช ดี นะครับ ก็จะมีช่องที่ต่อเข้ากับส่วนของสายที่เป็นหัว Micro ยู เอส บี เมื่อกี้ แล้วก็ด้านบนจะเป็น เทป แบบติดแน่นนะครับ ไม่หลุดแน่นอน สามารถหมุนได้นะฮะ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ครับ สามร้อยหกสิบ องศา ก็คือแปะไป แปะไปที่กล้องไปที่กึ่งกลางของกระจกมองหลัง เราก็สามารถ adjust ส่วนขององศาได้เองนะครับ โอเค นี่ส่วนของ กล้องหลังนะฮะ มาดูส่วนของกล้องหน้ากันครับ กล้องหน้ามาดูกล้องกันก่อน นะครับ ตัวนี้ชนะ ซี เอส ส่วนของการดีไซน์นะฮะ แล้วก็ มีส่วนของ Wi-Fi ด้วยนะครับ มีทั้ง support ทั้ง iOS แล้วก็ Android App นะครับ นี่ครับ ชนะรางวัลหลายตัวนะฮะ กล้องรุ่นนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นส่วนของความคมชัดกล้องหน้าเป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ มีระบบส่วนของ Dual Save นะครับ ก็คือมันจะมี internal memory ในตัวเลย backup ในตัว มีส่วนใช้ส่วนของเอ่อชิป Sony นะครับ เป็น Sony Exmor นะครับ แล้วก็มีส่วนของ Viewer นะครับ มีระบบพวกเอ่อ Road Safety Warning System ทั้งหมดนะครับ เช่น เอ่อแจ้งเตือนในส่วนของการ เข้าใกล้คันหน้าหรือส่วนของการออกนอกเลนนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาเปิดกล่องดูครับว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะฮะ อันนี้เป็นตัวกล้องนะครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ข้างในกันฮะ ที่ให้มาก็จะมีเป็นใบวารันตีนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของแมนนวล นะครับ ก็จะมีบอกส่วนของ การติดตั้งการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ นี่ไม่ยากนะครับ ที่ร้านเราก็มาสอนเขาก็สอนใช้ได้เลย นะฮะ อันนี้เป็น กันความชื้นนะครับ จะมีส่วนของคลิปเก็บสายให้นะครับ ก็อันนี้เป็นสติกเกอร์สำรองสำหรับแปะกระถานของกล้องนะครับ เขาจะมีสายที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะครับผมในในกล่องชุดนี้ ก็ถ้าใครไม่อยากต่อเข้าฟิวส์ก็ต่อที่จุดบุหรี่ได้เขาให้มาเลย มีส่วนของ card reader นะครับ เอาไว้โอนไฟล์จากตัวกล้อง มาที่คอมพิวเตอร์ได้นะฮะ นี่ card reader เนี่ยฮะ card reader เป็น micro ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็น memory ของ Thinkware ที่มาในกล่องนะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์อันใหญ่ให้ด้วย แล้วก็มี memory ของตัวกล้องเอง อันนี้เป็นของ Thinkware เองนะฮะ ผมขอซูมให้ดูครับ เนี่ยเป็น สิบหก กิกนะครับ ของ Thinkware เองเลย ใส่ได้ถึง หกสิบสี่ กิกเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีส่วนของ เอ่อ micro เอส ดี card adapter ให้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของฐานกล้องนะฮะ ฐานกล้องที่ต้องติดกับเทปเขาจะมีเทปแปะมาให้แล้วนะครับ สาม เอ็ม ก็แค่นี้ครับ ส่วนการใส่ฐานก็สไลด์เข้านะครับ เวลาจะติดตั้งเราสามารถสไลด์เข้าสไลด์ออกได้ นี่นะฮะ เนี่ยฮะ ยัดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็แปะไว้ที่ตรง ตรงกระจก กระจกรถนะฮะ คือกึ่งกลางของตัวเลนส์ต้องอยู่ที่กึ่งกลางของรถนะฮะ นี่สามารถหมุนได้ แต่ไม่สามร้อยหกสิบนะฮะ สามารถปรับ angle ข้างหน้าได้ แล้วด้านบนส่วนของด้านบนจะเป็นส่วนของ ที่ใส่ส่วนของ เอส ดี card นะฮะ เนี่ยฮะ ด้านข้างก็จะมีส่วนของ เอ่อ ดี ซี in ก็คือส่วนของการเสียบสายไฟเข้าไปนะครับ V in ก็คือเป็นส่วนของการเสียบกล้องหน้ากล้องหลังสายกลางนะครับ แล้วจะมีปุ่มของ reset อยู่ตรง ตรงนี้ด้วยนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีส่วนของ Wi-Fi บอกสถานะการทำงานของ Wi-Fi แล้วก็บอกสถานะการทำงานของ จี พี เอส ด้วยฮะ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มซ้ายบน ปุ่มนี้เป็นปุ่มเปิด Wi-Fi เวลาใช้ Wi-Fi ต้องกดปุ่มนี้ก่อนเพื่อเปิด Wi-Fi ปุ่ม อาร์ อี ซี เป็นปุ่มการบันทึก เป็นการบันทึกเหมือนแบบบันทึกแมนนวลครับ เพื่อเจอเหตุการณ์ด้านหน้าอยากบันทึกแมนนวลสามารถกดปุ่มนี้มันจะแยกไฟล์มาให้เรานะครับ ปุ่มซ้ายล่างจะเป็นปุ่ม format นะครับ สามารถ format ส่วนของ memory ได้ผ่านปุ่มตัวนี้เลย แล้วก็จะมีปุ่มส่วนของการเปิดปิดการบันทึกเสียงเป็นรูปไมค์ตรงนี้ด้วยนะฮะ วัสดุถือว่าเยี่ยมใช้ได้เลยฮะ ด้านหน้าจะมีส่วนของ แอล อี ดี อ่า เวลาเราจอดรถเราสามารถตั้งให้มี แอล อี ดี ว่า บอกว่าบอกคนอื่นว่ารถคันนี้มีกล้องติดอยู่ มันจะมันจะมีไฟกระพริบตรงนี้สามารถเลือกได้นะครับ หน้าเลนส์หมุนได้นะฮะวัสดุเยี่ยมมากครับ ดีไซน์สวยสุดยอด ผมชอบมากเลยตัวนี้ เท่าที่ test ภาพแล้วภาพ สุดยอดมากใช้ชิป ambarella เอ เจ็ด นะฮะ ชัดทั้งวันกลางคืนแน่นอน นะครับผม โอเค อันนี้ผมขอจบการรีวิวส่วนของการ unbox ตัว Thinkware F เจ็ดห้าศูนย์ ในเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดมา อยากเล่นหรืออยากมาลอง test สามารถมามาลอง test ได้ที่ร้านได้เลยนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ